เออเออโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมครับอ่าวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาเล่นเกม ARK ครับผมนะเออคืออยากจะมาบอกว่า <laughs> เกม Ark Mobile ของพี่เนี่ยมันเข้าไม่ได้แล้วนะครับผมเออมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ คือไปเจอในกลุ่มมาเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับผมนะกลุ่มเกม Ark Mobile นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูนะเดี๋ยวดูนะ <laughs> คือผมเล่นอยู่ดีๆแล้วมันเด้งออกแล้วมันก็แบบเข้าไม่ได้เลยนี่ผมนี่ นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือโหลดเข้าเกมใหม่ก็แล้วเอ้ยไม่ใช่ คือโหลดลบเกมใหม่ก็แล้วนะครับผมนะเออแต่มันก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับผมเออ เนี่ยผมลบแล้วก็โหลดตรงนี้ใหม่นะผมมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วพอผมเข้ามาดูตรงที่ เอ่อการรีวิวเชิงลบนะครับผมนะเออผมจะเห็นได้เลยว่า <laughs> มันก็มีคนเด้งเหมือนกันครับผมนะเออเนี่ยเข้าไม่ได้บอกหน่อยครับ เนี่ย เห็นปะ เล่นไปนานๆเกมเข้าไม่ได้ครับ มีใครเป็นบ้างครับเล่นมาห้ารอบและเล่นนานๆเข้าเกมไม่ได้เลยต้องลบโหลดใหม่เสียฟาร์มหมด อันนี้เขาลบโหลดใหม่แล้วเขาเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะเออแต่ว่าผมเนี่ยลบโหลดใหม่แล้วเล่นไม่ได้นะครับผมเออ มันเล่นไม่ได้แล้วนะครับผม คือ <laughs> คือที่ปัญหาใหญ่คือเออ <coughs> map ที่เราเล่นกันมาครับ ที่แบบเรา cast ลง YouTube กันมานะ ผมจะเรียกว่าอะไรดีเซิร์ฟออฟไลน์ของผมนะครับ ผมไม่ได้ save ไว้เลยนะครับผม เออ มันก็แบบ <laughs> คงจะหายไปแล้วนะผมเออเนี่ย โอ้โหเล่นมาตั้งแต่ part หนึ่งนะครับผมมัน นี่นี่คลิปแรกเลยครับผมนี่คลิปเปิดตำนานนะครับ โอ้โห คือ เซิร์ฟหายต้องไปฟาร์มใหม่นะผมนะเออที่จริงผมก็ไม่ ฟาร์มใหม่ก็ได้แหละครับผมนะเออถ้าผมใช่ถ้าถ้าใช่ผมฟาร์มใหม่นะเออแบบว่าผม คือขอให้เข้าเกมได้ก่อนเถอะครับตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมขอปิดเน็ตเข้าดูนะครับ ผมลองทำในเอ่อ ผมลองหาดูใน YouTube นะผมนะว่าเขาทำกันยังไงมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยปิดเน็ตเข้าก็ เนี่ยมันเด้งออกมาเลยนะเออเนี่ยมันเด้งออกมาเลยเดี๋ยวผมขอ เบาเสียงนิดนึงนะครับเสียงมันดังไป โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันดูครับเขาบอกให้ไปเปิดเอ่อ อะไรวะเอ่อ อะไรเวอร์ชัน Android อะไรสักอย่างครับโหมดพัฒนาอะไรเงี้ยนะครับผม ตอนนี้เวอร์ชัน Android ของผมเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับผมนะเออซึ่ง ในกลุ่มเขาก็บอกว่าถ้าอัพขึ้นเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ดมันก็จะเล่นไม่ได้นะครับคือที่จริงผม มันเป็นเวอร์ชันนี้ตั้งนานแล้วนะครับโทรศัพท์ผมนะ <laughs> แต่ผมก็เล่นได้นะผมนะเล่นได้มาจนถึงทุกวันนี้นะผมก็มาเจออย่างนี้ครับนี่เขาบอกให้เปิดไอ้นี่บังคับเอ่อ คูณสี่ เอ็ม เอส เอ เอ อะไรเงี้ยครับผมเปิดแล้วก็ลองเข้าเกมใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าดูนะครับ ตอนนี้เข้าอยู่นะครับผม นี่ ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อืม ซึ่งแบบข้อมูลอะไรงี้มันก็ไม่ได้หายไปนะครับผม แบบว่าข้อมูลการดาวน์โหลดอะไรงี้นะครับผมนะ เออ เนี่ย เป็นไง นะครับผม คือแบบ โห ทำไงดี <laughs> ผมจะทำยังไงดีนะครับผมเรื่องนี้นะ เออ ผมว่าน่าจะได้อัดคลิปเกมใหม่รอแล้วกันนะครับผมนะ เกมอื่นนะครับ น้องๆอย่าเพิ่ง เอ่อ อย่าเพิ่งกด เอ่อ unsub ผมนะครับผม เออ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ <laughs> คือ <laughs> เกม ARK เข้าไม่ได้นะครับผม ผมก็อยากเล่นนะครับผมนะ มันเป็นเกมหลักของผมเลยนะครับ ในการลงช่องนี้นะครับผม แต่ว่าสำหรับวันนี้มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับ กับเกม ARK นะครับผม เออ รอจนแบบผู้พัฒนาเขาน่าจะอัปเดตนะครับ โทรศัพท์ผมนะ มันถึงจะเล่นได้หรือเปล่า อืม ซึ่งไปดาวน์เกรดเอาก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ผมก็กลัวมือถือพังเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามือถือมีเครื่องเดียวนะครับผม ในการใช้การตัดต่อการอัดคลิปอะไรงี้ผมก็ใช้มือถือเครื่องเดียวครับ นี่ผมใช้แอปนี้ครับผมในการอัดคลิปนะครับนี่ อ่า แล้วก็ตัดภาพปกก็จะเป็นแอปนี้นะครับ อ่า อ่า โอเคครับ นี่ส่วนแอปนี้ก็จะเป็น เอ่อ การทำให้ภาพปกมันชัดขึ้นนะครับผม เออ เนี่ยเนี่ย แล้วก็ วาย ที Studio ของผมนะครับผม อ้าว อะไรไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น <laughs> โอ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ ไม่ได้เปิดเน็ตดีกว่าครับผม ไม่ได้เปิดเน็ตนะครับผม มันเลยเข้าไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อน โอเคฮะ เนี่ย เป็นช่องที่ผมทำมาก็เกือบจะครึ่งปีแล้วใช่ไหม <laughs> ไหนไหนวิดีโอแรกที่ Ark Survival นะครับผม อ่า วิว แต่ก่อนผมก็ทำ อาร์ วี นะครับ แล้วก็ Minecraft หน่อยนึง อ่า คลิปแรกก็ โอ้โห ประสบความสำเร็จมากครับผมเนี่ย จำนวนคนดูก็ สองพัน หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องๆ แอดมินที่คอยเปิดเซิร์ฟให้ผมเล่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณเกม ARK ที่ทำให้ผมได้ sub เยอะขนาดนี้นะครับผมได้มาเจอน้องๆครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ต้องรอเกม ARK ถึงจะอัปเดตนะครับผม ถึงจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ รอเขาแก้ก่อนนะครับผม <laughs> นี่คลิป อ่า หมุนบูตอนครั้งแรกนะครับ เออ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มีการดูตั้ง สองพัน คนเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็กำลังจะพัน sub แล้วนะครับผมนะ เออ ผมนะ <laughs> นี่ โอ้โห กำลังใจมาเต็มเลยนะครับผม อ่า อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายเลยนะครับผม อ่า ที่ผมอัดนะครับ คลิปจับทับเปจลานะครับผม อ่า นี่นี่นี่ เออ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมน้องๆ โอเคครับ ผมว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ ตอนที่ Ark Mobile เล่นได้นะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ยังทำใจไม่ได้อยู่นะครับผม เข้าเกมไม่ได้นะฮะ <laughs> แมปก็หายเลยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ สู้ครับผม